สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการเลือกซื้อที่อยู่อาศัยกันนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น 3 EP ด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ประเภทของสินค้าหรือว่าที่อยู่อาศัยนะคะ ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียม และไปถึงรูปแบบและลักษณะของที่อยู่อาศัยนะคะ และ EP 3 จะจบด้วยการเตรียมตัวในการกู้นะคะ ดูครบ 3 EP ของเรานะคะ สามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกซื้อค่ะ การเลือกซื้อที่อยู่อาศัยใหม่มีข้อดีคือ ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมแซมนะคะ และมีมูลค่าในการลงทุนค่ะ การเลือกซื้อที่อยู่อาศัยมีข้อที่ต้องคำนึงถึงหลายเรื่องนะคะ และสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องตอบโจทย์ของผู้อยู่อาศัยให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสินค้าทำเล ราคา สิ่งอำนวยความสะดวก สเปควัสดุ บริการหลังการขาย คอนโดมิเนียมนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่อาศัยระยะสั้นค่ะ การเดินทางสะดวกและเพื่อการลงทุนค่ะ ข้อดีของคอนโดมิเนียมนะคะ คือดูแลรักษาง่าย มีความปลอดภัย มีนิติบุคคลดูแลอย่างใกล้ชิด การเดินทางเข้าออกสะดวกค่ะ และงบประมาณในการผ่อนใกล้เคียงกับการเช่าค่ะ บ้านนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือคู่แต่งงานที่วางแผนมีบุตรค่ะ และคนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยมากค่ะ ค่ะ และสิ่งที่เราต้องเลือกนะคะ คือการเลือกที่ตั้งของยูนิต และทิศทางของแสงแดดและลมค่ะ อย่างตัวอย่างเช่น เราเลือกบ้านที่ติดกับถนนเมนนะคะ เพื่ออากาศปลอดโปร่งนะคะ การเข้าออกที่สะดวกค่ะ หรือว่าการที่เราเลือกมุมในนะคะ เพราะว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวหรือมีสัตว์เลี้ยงเป็นต้นค่ะ ในส่วนของทำเลที่ตั้งนะคะ จะต้องตอบโจทย์ของผู้อยู่อาศัยนะคะ ในการเข้าออกนะคะ และสภาพการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนค่ะ และอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา โรงพยาบาล ตลาดนะคะ และใกล้ที่ทำงานค่ะ หรือถ้ามีสมาชิกภายในบ้านต้องอาศัยการขนส่งสาธารณะนะคะ ก็ต้องเลือกทำเลที่มีการเชื่อมต่อกับสิ่งเหล่านี้เป็นต้นค่ะ และเรามาดูเรื่องมลพิษกันนะคะ สภาพแวดล้อมของโครงการจะต้องไม่ใกล้สิ่งที่สร้างมลพิษทางเสียงหรือว่ากลิ่นนะคะ ราคาหรืองบประมาณนะคะ เลือกให้เหมาะสมก่อนซื้อบ้านนะคะ โดยให้เราพิจารณาเรื่องรายได้เงินเก็บและค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ โดยเรามีหลักของการพิจารณาง่ายๆนะคะ ถ้าเราจะต้องผ่อนบ้านเป็นจำนวน 15,000 บาทต่อเดือนนะคะ เราจะต้องมีรายได้นะคะ ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วมีเงินมาผ่อนบ้าน และมีเงินเหลือเป็นค่าครองชีพในแต่ละเดือนนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้เราเลือกบ้านในงบประมาณที่เรามีศักยภาพในการผ่อนนะคะ จะได้ไม่เป็นภาระในอนาคตค่ะ มีระบบความปลอดภัยที่ดีนะคะ แล้วก็มีกฎระเบียบของการเข้าออกค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะคะ อย่างเช่น พื้นที่ส่วนกลางนะคะ หรือว่าพื้นที่สีเขียวค่ะ มีสระว่ายน้ำนะคะ มีสโมสร มีห้องออกกำลังกายค่ะ ที่สำคัญนะคะ การดูแลและการบริการหลังการขาย ถ้ามีการนำเอาแอปพลิเคชันเข้ามาใช้งานนะคะ ในการรับเรื่องต่างๆนะคะ หรือการประกาศภายในหมู่บ้าน ก็จะทำให้การบริการเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงค่ะ ประการสุดท้ายนะคะ คือมีมูลค่าในการลงทุนค่ะ ให้เราเลือกบ้านนะคะ ที่มีคุณภาพอยู่ในทำเลย่านชุมชน ใกล้แหล่งงานและไม่เงียบจนเกินไปนะคะ จะทำให้เราปล่อยเช่าและขายได้ในอนาคตค่ะ